เป็นอีกคู่อดีตสามีภรรยาคนดังที่มีแฟนๆเชียร์ให้รีเทิร์นกันมากที่สุดสำหรับคู่ของนักแสดงสาวต่ายชุติมากับทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกสาวน้องพิพิมเป็นอย่างดีมาโดยตลอดทำให้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เสมอ ล่าสุดดูเหมือนจะลุ้นไม่ขึ้นแล้ว สาวต่ายได้มาเปิดใจในรายการของมดดำคชาภา คุยแหลกแดกดึก โดยต่ายชุติมาก็โดนแซวว่ากำลังคุยๆอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าถึง 12 ปี โดยหนุ่มคนนี้อายุแค่ 22 เท่านั้น ซึ่งแม่ต่ายเผยว่าความรักครั้งนี้ได้จากการไปมูมานั่นเอง และต่ายชุติมายังเผยว่า ที่หลายๆ คนเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมารีเทิร์นกัน อาจจะเป็นเพราะติดภาพเก่าๆมากกว่า เมื่อถามว่าเสียดายไหม ที่ตอนนี้ทิมพิธากลายเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศ ต่ายก็ตอบว่าดีแล้วให้เขาเป็นขวัญใจของคนอื่นไป และเมื่อถามว่าอยากเห็นพิธาเป็นนายกคนที่ 30 หรือเปล่า ต่ายบอกว่าอยากเห็นนะ อยากเห็นประเทศไทยพัฒนาเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้ ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้ก็เป็นพ่อเป็นแม่ช่วยกันดูแลลูก ก่อนที่แจ็คแฟนฉันจะถามอีกว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เห็นพิธากับแอฟทักษอรถ่ายรูปด้วยกัน ซึ่งต่ายก็ตอบว่าไม่รู้สึกยังไง นี่ก็คุยกับคุณแอฟ คุณแอฟก็บอกว่าอย่าคิดมากนะ กลัวเข้าใจผิด ก็บอกไปว่าไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้สนใจเลย เรียกได้ว่างานนี้ก็ตอบชัดเจนกันไปเลย อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าทั้งคู่สามารถทำหน้าที่พ่อแม่ช่วยกันดูแลลูกได้เป็นอย่างดี
I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it, don't deserve it, don't deserve it, don't deserve it.